สวัสดีครับ เสร็จภารกิจอาบน้ำให้ลูกแล้วครับ มาเก็บงาน วันนี้ว่าง มาเก็บงานครับวันนี้เก็บงาน เดี๋ยวใช้กรอบให้เบิ้งครับงามๆครับ ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ว่างก็เฮ็ด เดี๋ยวผมอยู่ท้ายให้เบิ้งเต็มๆ แสงเงามันต้องได้เลยครับ แสงเงา ท้ายผู้เดียวครับ ฝากติดตามน้ำได้เลยครับ ช่างแม็ก งามบ่ครับ บ๊ายบายครับ